พริกแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ ขัวบักพริกแล้วแล้วเอาจิโปมขึ้นบัดนี้ นี่จิโปมอีพอเรา เบิ่งว่างหัน โอ้หน่วยความสุขเคลื่อนที่กำลัง ความสุขเคลื่อนที่กำลังมาแล้วพุ่นอ่ะ <laughs> ปาดทั่ว อีตูบน้อยอ่ะ
จิโปมมาไปได้
จาน เดี๋ยวกว่าจิโปมจะเข้าเด้อ
โอเคโอเคโอเค
มื่อได้ท่านสบายใจเด้อเฮา เมื่อนี้ท่านสบายใจมาเป็นหมู่พี่น้อง ปาดทั่ว หอมมุยๆเลย
เก่งกินยานี่
สิป่นตัวอาจารย์
ป่นดิ
ป่นให้อีพ่อเราแขวเราบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอก แต่สิขัวจงไว้พร้อม เอาเดี๋ยวขัวแล้วสิไปตำป่นพี่น้อง ขัวแห้งๆเลย น้ำบ่ต้องใส่ เอานี่ครับบักพริกตำบักพริกก่อนนะครับพี่น้องบัดนี้โอ้ยครกสากอีพ่อเราขึ้นแน่นอนนะวะ ต้มน้ำปลาแดกแล้วพี่น้องนี่นะครับท่านสบายใจเป็นคนปิดขาดีดออกให้ ขัวแล้วใหม่ๆนะครับพี่น้องนี่ โอ้ เอา เดี๋ยวตำป่นให้อีพ่อก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันพาเขาพุ่นละ ปึ๊บ แป๊บเดียว ว่าได้ป่นจิโปมแล้วนะได้อ้ายไส้เอ๋ยอีพ่อข่อยปุ้ยสิกินข้าวกับพี่ผมพี่น้อง
เอาไหม
ยังผม
ป่นนี่คือให้ซด ให้ซดน้ำ
ซดน้ำก็ได้ครับอ้ายไส้
แน่นอนครับ
นี่ครับ ตลกหน้าตาดี เพิ่นว่าในทีมงานเพิ่นนะพี่โจนะครับ ตลกหน้าตาดี
อันนี้บ่มีผู้ว่าดอก ว่าเอาเอง
ใส่ละอาจารย์มา มาครับมา มากินนำกันบัดนี้แล้วล่ะเด้ป่น เอาลองมาดูอีพ่อ เอาบ่วงซดเอาบ่หรือสิจ้ำบ่พ่อ อันนี้
เอาบ่วงมัน เอาบ่วงมาให้เรานำ
นี่ขัวให้เบิดเลยเด้นี่
อันนี้คือขัว
เออ ในขัว เออ เอานี่ป่น
กินข้าวโบราณนิดหน่อยนะ
เออ ข้าวยังพ่อ ข้าวโบราณ
ข้าวโบราณ
ข้าวยังข้าวโบราณ
ข้าวซุมื้อ
นึกว่าข้าวบ่ฮ้อน ข้าวเย็น ข้าวเย็น เอาดึก
กำลังนึ่งใหม่อยู่
อ่ะ โอ้ย
เป็นไง
ตายขึ้นอยู่
ตายขึ้น
ยัง
ป่น ป่นพ่อป่น
ป่นเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปแกงไว้พ่อ
เออ ซดเอาก็ได้พ่อ
เอาซ้อนมา ซ้อนมา
เป็นจังได๋บ่ได้กินแต่โดน จักปีแล้วก็บ่ได้กินจิโปมนี่
50 ปี
50 ปี
ตั้งแต่เป็นบ่าวอันวะ
ป๊าดโธ่
แจ่วบักพริกดิบใส่ผู้คุมซ่อง
อีหยังล่ะผู้คุมซ่อง
แมงดา
โอ้
สิว่าอยู่
ว่าสิว่าอยู่ เออ ว่าบ่ทันซ้ำ เอา คันซั่นมันสิว่า อาจสิว่าไปดักเพิ่นอีกละ เออ ซ้ำนั่นล่ะ เอากินกับก็ได้ได้พ่อนั่น ปอกให้อีพ่อได้หั่น
อ่ะ อันนี้ถั่วหลอกลวง
เอาถั่วหยังเนาะ
ต้ม ต้ม
ตึกตึกโป๊ะ ตึกตึกโป๊ะ
เอานักร้องมา
เอานักร้อง นักร้องจะได้พระเอก พระเอก
เออ พระเอกมา
พระเอกรุ่นเก่า
พระเอกรุ่นเก่ามา
สรพงษ์บ่
ทุน
ทุน เป็นไงพ่อยำได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันหยาบ
เดี๋ยวให้มันอีกแล้ว
มันบ่คือทอดได้พ่อ ขัวนั่น เอามาพี่น้องมากินข้าวกับอีพ่อยาวเด้อคลิปนี้
ทอด ทอดมันก็จะออก สูตรกรอบเนาะ
ครับ
แล้วขัวก็ได้รสชาติบ้านๆห้อง
แม่นขัวก็สิเป็น
อันนี้ครัวใช้เกียร์ติน
อันนี้ขัวใส่เกลือพออันนั้นขัวซื่อๆขัวป่นน่ะนะพอตัวนี้
อันนี้ขัวไม่ได้ใส่เกลือพอใส่
เอาตัวนี้
water fish
เฮ้อ
water fish
ไม่หยังเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำปลา
น้ำ <laughs> water ในน้ำ fish ในปลา แต่ว่าคัน อันฟิตอีกอย่างหนึ่งอยู่ในตู้เย็นน่ะบ่แม่นนั่นน่ะแข็งเกเรได้นั่น <laughs> อันนั้นซ่องฟิตอันนั้น
พี่น้องก็ดีฟังภาษายากนะอย่างน้อยเด้อมื้อนี้ตลกโฮมกัน
มันมีแต่อีสานหน่วยตัวไอ้
ตลกโฮมกัน
มา
มันฝันของลุงจังหน่วยเนี่ย
ฮะ
อันไหนก็พอ
ฝันของลุงจังหน่วยเนี่ย
ฝันพ่อลุง
เอาลูกโอ้ม่วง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 พอลุงเราซื้อม่วง
อิหยัง โอ้ พ่อลุงเราสีม่วง จานเอามีดมาฝันพ่อลุงให้เราหน่อย
ไปมาบักม่วงกันไปนะพวก
โอ้ยนะครับอีพ่อ ซุปเปอร์ยาว ตลกมรดกอีสานที่ยังมีลมหายใจแล้วก็เป็นตำดนอยู่เสมอนี่ครับตำนานละตำดน
ตำนานตำนาน
<laughs> โอ้ย ซุมื้อนี่เป็นตำนานแล้วก็จริงแต่ว่าอีพอเรายังแบบว่าแข็งแรงได้พี่น้องรักแปดแล้วเนาะพ่อเนาะ
8 ปีแล้ว
รักแปดแล้วแปดแล้วพี่น้อง
ได้รับเงินเดือน
นะครับ
1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปาดโต พี่นาเจ้าก็ได้ว่ามันติไล่กัน
คิดว่าโอ้ยยังอยู่โดนอยู่
โอ้ติ เอามีดมาฟายเราเลยเราอยากกินพ่อลุงเรา
ไม่ว่านั่ง
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเออไม่ยังละพ่อ เขาจะเอาของมาให้ละพ่อเนี่ย ของดีตัวนี้ ปาดตัวใดละพ่อ ได้ขึ้นได้ฝันได้พ่อได้ยังจังเถอะบ่
ยัง มันมีเงินจักบาทเลย
บ่ พอเป็นถามว่ามีเงินบ่หมายถึงว่าตัวไหนที่พ่อฝันพ่อหยังมีบ่แต่นี่สิลองดึงเบิ่ง
เขาว่ามี
มีหยัง
หก
มีหก
เอา96
เอา96ตีพ่อใส่มีบ่ครับ96จักใบแน่ เออเอาใบหนึ่งมา นี่เสี่ยงโชคให้อีพ่อกันอีพ่อเราว่า96 จัก
ฮัลโหลครับ เอาครับแม่
10 ปีมานี่ศาสตร์บ่ได้มาหากันจักเทื่อพี่น้องมาฮอดอีพ่อว่า96ก็เลยดึงเลยใบเดียวนี่ล่ะเออ ลองเบิ่ง เนาะ
ลงบางหลัง
ลองเบิ่งเทื่อมันโศกมันหมาน พอได้ไปหน้ามาหลังได้เบิดงวดรถงวดล่าว่าจัก
เบิดเนาะ
<laughs> อีพ่อให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่
เราซื้อมารวด
ก็ยิ้มให้สิมามาทาน
บ่อีพ่อเราเว้าว่าหันก็เลยเห็นก็เลยเอาเลย96ตัวเดียวต้นๆเลขใต้ดินใต้หยังก็บ่ค่อยซื้อดอกพ่อมันบ่ถูก
มาทาน ต้นเลยมาทาน
บางละออกสิละ
ครับ
เอาของสีมันยังแน่นอน
เอาจังซี่ล่ะมันจังได้รุ่นหลายทาง สดเอาเลยไอ้มากินข้าวนำกันพ่อค่ะ
พอแล้วแสบสดเนาะบ่ได้แสบจำเนาะ
อย่าบายเด้อ
ข้างนี้แสบสดเด้บ่แสบคุยแสบจำเด้อ
บ่ได้มักบายเด้อ <laughs> ความถวยเด้อ ว่าจังได๋ก็อีพ่อกันถึงแล้ววันที่1ได้6ล้าน
บางรายพอล้านหนึ่งเด้อ
ให้อีพ่อล้านหนึง
หาล้านหนึ่งสู้ไปใส่
5 ล้านสู้ไปใส่รถแล้ววะ
บังลามันแซ่รวด
อันนี้ถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานพร้อม
เป็นหลักฐานนะพยาน
คันถึงแล้ววันที่หนึ่งใบนี่สิให้อีพอเลยล้านหนึ่ง
มันจังบ่ได้ฟ้องศาลฟ้องความกันยาก
บ่ได้ฟ้องคนมันเป็นหลักฐานอะไรดิ
เรียก96เนี่ย
เลข96นี่ครับนี่
ลงไทย
ครับผมลงท้าย96อีพอเราว่าคันถึงแล้ววันที่หนึ่งก็มาให้เราล้านเดียวพ่อเหลือ5 ล้านสู้ไปใส่รถเราว่า
อืม
โอเคเนาะเป็นพยานนับกันสุขุสุคนนะครับอีพอ เราว่าให้
บางลามาเอาโชคเลย
เอาโศกอยู่นี่
โชคเนี่ย
เอาไปเลย5 ล้านแล้วว่า
ถึงแน่นอนบ่คำว่าถึงบางอย่างก็ถึงบางน้อย
สาธุ
รางวัลที่หนึ่ง
ผู้ใดบอกหน่อย
มันมีประวัติคือรางวัลที่หนึ่งนี่เคยผ่านเขามานี่
เป็นจังไงอ่ะ
ผ่านมาเด้ผ่านเขามา
ผ่านมาแต่บ่มี
แต่ว่าอีพอเราบ่เอา
อ๋อ
มาปิ้งเขียนมวยพอกิน
ปิ้งเขียนหม้อพ่อ
เราบ่เอา
มันว่าขึ้นมามันพอมันขึ้นเนี่ยผัวฉันไปเตือนเขียนมวยมา
ครับ
มันเพียงปุ๊บ มันเอากินมาสู้พอกินมันกินรางวัลที่หนึ่งเด้
อ๋อ
พอระวังสิ
ครับ
มึงไปปิ้งกินอยู่เฮียนเนี่ยกินอยู่หัน กินมึงไม่ยังเนี่ยนอนอยู่หน้ากับผัว
ครับผม
อืม
งวดรุ่นมาไปเสือ22 ล้านบางเถอะ บ้านนี้เหรอ
น้ำผู้อันผู้มาปิ้งเขียนโม่น่ะ
อืม
ป๊าดตัว
บ้านนี้รอบนี้จานร้อย
บ้านนี้กี่ปุ่มในบ้าน
ครับ
หัวยี่โป้มเด้อบัน
ขวดที่โฟมเอา6
มันจะ
ล้านพ่อ
มาสายเดียวกันแน่นอน
นานพี่น้องเอ้ยฟังเอาโรเดอร์บาทนี่
นั่น มันมีที่มามีที่มา
และแล้วคลิปนี้จะเป็นหลักฐานให้อีพอซุปเปอร์เน่าโออาเอให้เราไปเลยล้านหนึ่ง
อ่า
คันมันถือคือเราเบา เราว่างวดก่อนมีคนมาปิ้งอันเขียดอีโม
อืม
แล้วก็เจ้าได้12 ล้าน
12 ล้าน
แต่ว่ามางวดนี้จานร้อยเอาจิปวมมาสู่เพิ่น
ก็เลยเหลือ6 ล้าน
เหลือ6 ล้านก็เอาครับ
โอเคก็เอา
ครับเอา
อืม
อย่าว่าแต่6 ล้านต่อตอนนี้300,000ก็เอา
บักม่วงหวานแห้งพอ
โอ้บงม่วงหวานแห้งอามานะครับ
เดี๋ยวฟ้ามรณภาพมันบ่ได้กิน
ว้าย
อืม
โอ้ยมาบอกปานพระเยซูแต่บัดนี้
รูปซะ
ลูกกันดิ
เจ้าภาพซะรูปซะ โอ้นั่นรูป
คนละรูปวะ
ภาพของพระเนี่ย
ป้าตัว มรณะรูป
อืม
กันมรณภาพของพระของเขาต้องรูปนะพ่อเนาะ
อืม
โอ้ป่นจิโปมสูตรอันเขมราฐนี่แน่นอนอีหลีพี่น้องแน่นอนเลย
เอาสดสด สดไอสดสด ผมว่าจะเอาแมงดามาใส่อยู่ดิมันจังสิหอม
อืม
เขมราชนี่ชัยภูมินี่ครับ
ไปอีก
ผู้คุมสอง
ครับฮะ เทวราชชัยภูมิพูดมาตกไปไกลแต่บัดนี้ว่างันขั้นตะกากับไปเมืองเลยเหรอ โอ้ไอเอสมมวนเถอะอีพ่อข่อย
ง่ายอย่างคุณเนี่ยมันยัง
เป็นลูกเป็นเต้าอยู่นี่บ่ได้มาหาจักเทื่อมื้อนี้มีโอกาสดีนะที่ท่องได้มา
อืม
ต่อไปนี่ก็สิได้มาหาดูๆมีแนวแซ่บๆก็จะมาสู่กินเด้อพ่อเด้อ
บัดนี้งานหมอลำซุปเปอร์ยาวต้องมีจานร้อยเด้อบัด
นั่น
ยังมีแล้ว
บรรจุเด้อบัดบรรจุเด้อ
เรามีมาจู
บัก ดาขาดเนี่ย
อ่า
ร่วมกันเลย
อืม
ครับพ่อ ผู้ใดจ้างอันอีพอซุปเปอร์เน่าสิได้โจซักหน้าตาดี
ครับ
แถมหลอยไปนำ
แถม อ้าวหลายซี่ไปพร้อม
อันนี้แถม อันนี้แถม
ให้อย่างนุ่มกว่านี้
นะครับ ครับ
เรียกนุ่มก็มี
พระเอกหนุ่ม
เหรียญ
เหรียญ
อืม
เหรียญก็มีพระเอกหนุ่มก็มี เนี่ยเดี๋ยวจะน้อยสิเปิดคอนเสิร์ตสู้เบิง
อืม
กินข้าวแล้วสิเปิดคอนเสิร์ตสู้เบิงเนาะพ่อเนาะโอเคเดี๋ยวสิไล่สุดให้พี่น้องเบิง
นั่น โอเค
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่สากล
ครับผม
ขอบคุณอีพอหลายๆครับผมโอ้อาเอสโลแกนเพิ่น
ว่า
นะครับ
พอกำลังกินกิ๊บปมเสียบอยู่มันบอกยากอยู่
เอานี่ละ ซ้ำนี่ละพี่น้อง เอา ไอ้โจ
หลายบัดนี้
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บเลยนี่
โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อีพ่ออายุมั่นขวัญยืน ถืกลอตเตอรี่แล้ววันที่ 1 6 ล้าน ให้อีพ่อไปเลย 5 ล้าน พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ต้อง ผู้ลางคนเขาเจ้าซื้อใต้ดินเนาะพ่อเนาะ บ่แม่นจิโปมเด้ ซื้อเลขไหมครับพ่อ ใต้ดิน
ว่านี่นั่นก็บ่เรียนหนังสือแล้ว นี่นั่นก็ได้ บ่เรียนหนังสือแล้ว
ถืกอีหลี
12 ใบเนาะ
นั่น เห็นบ่พี่น้อง เอา
12 ล้านแล้ว
นั่นล่ะ ติดตาม ถืกแท้ๆ แน่นอน มา กินข้าวนำเพิ่นก่อนบาดนี้ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับ